Dark Master เป็นกลุ่มดิจิมอนชั่วร้ายที่ประกอบด้วยดิจิมอนระดับร่างสุดยอด 4 ตัว ซึ่งได้แก่ บีเอมอน พินอคคิมอน มูเกนดามอน แล้วก็เมทัลซีดรามอน ซึ่งว่ากันว่าพวกเขาเนี่ยเป็นร่างที่ถูกแบ่งออกมาจากอโพคาริมอน ดาร์กมาสเตอร์ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Digimon Adventure หลังจากที่พวก taichi นั้นได้กลับไปยังโลกมนุษย์เพื่อกำจัดกับแวมเดมอน พวกดาร์กมาสเตอร์ก็เลยใช้โอกาสนี้ในการเข้าสู่โลกดิจิตอลเวิลด์แล้วก็ได้ทำการจัดรูปแบบดิจิตอลเวิลด์ใหม่ทั้งหมดให้กลายเป็นรูปแบบของ Spiral Mountain ที่ประกอบไปด้วย 4 ส่วนหลักๆ ซึ่งได้แก่ ผืนทะเล ป่าไม้ เมือง และก็ความมืด เรามาทำความรู้จักกับสมาชิกคนแรกของ Dark Master กันเลยนะฮะ เขาคือ Metal Seadramon ผู้ปกครองในส่วนผืนทะเลหรือเรียกว่า Deep Server เขาเป็นหัวหน้าของเหล่าฮังเนลมอนและดิจิมอนในพื้นทะเลทั้งหมดที่ยอมทำตามคำสั่งของเขา ร่างกายของ Metal Seadramon ทำมาจากโคมดิจิซอยทั้งหมด จึงทำให้เขาเนี่ยสามารถลอดผ่านที่แคบได้โดยไม่มีบาดแผลหรือบาดเจ็บใดๆเลย แต่ก็น่าเสียดายนะที่ภายหลังนั้นเขาถูกวอร์ greymon นั้นกำจัดโดยใช้ท่าเกรททอร์นาโด และก็โดยกรงเล็บของวอร์ greymon ดากอนคิลเลอร์ที่ถูกสร้างมาเพื่อกำจัดดิจิมอนมังกรโดยเฉพาะ ทำให้มันได้ผลดีกับดิจิมอนประเภทมังกรอย่างเมทัลซีดามอนเป็นพิเศษเลยนะฮะ ตัวที่2พินอคคิมอน ผู้ปกครองในส่วนผืนป่าไม้และในบางข้อมูลก็ให้เขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งลม เขาเป็นดิจิมอนที่มีนิสัยเด็กที่สุดในหมู่ดาร์กมาสเตอร์ แต่เขานั้นก็มีความสามารถในการวางกลยุทธ์ที่แสนแยบยลมากกว่าใครๆเลย พินอคคิมอนได้ปรับแต่งพื้นที่ของตนให้กลายเป็นเขาวงกต และเขาก็สามารถควบคุมโดยรีโมทบังคับ แล้วก็แผนที่เล่นเกมเศรษฐี และถ้าหากเขาไม่พอใจใครคนไหนนะฮะเขาก็จะฆ่าทิ้งแบบไม่ใยดีแปรแสเลย เนื่องจากนิสัยของพินอคคิมอนที่เหมือนกับเด็กมากจนทำให้ทาเครุนั้นเกิดความสงสัยเลยถามพินอคคิมอนไปว่าพินอคคิมอนเนี่ยไม่มีเพื่อนใช่ไหม นั่นคือจุดอ่อนที่ทำให้พินอคคิมอนเกิดความสับสนจนทำให้เกิดแผนผิดพลาด สุดท้ายก็ถูกอิชิดะยามาโตะแล้วก็เมทัลการูโรมอนเนี่ยจัดการในที่สุด แล้วก็ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาก็มีคำถามหนึ่งที่ค้างคาใจเขาอยู่นะฮะ นั่นก็คือว่าจูเรมอนสิ่งที่ฉันไม่มีเนี่ยมันคืออะไรหรอ ซึ่งแน่นอนนะคำตอบนะก็คือพินอคคิมอนไม่มีเพื่อนนั่นเองนะ ตัวที่3โมเกนดามอน เขาเป็นผู้ปกครองแห่งเมืองหรือเป็นผู้ปกครองแห่งเมทัลเอ็มพายเขาเป็นดิจิมอนที่มีร่างกายเป็นโลหะที่ถูกสร้างมาจากโคมดิจิซอย เช่นเดียวกับเมทัลซีดามอนเลยนะฮะโมเกนดามอนเขามีร่างกายที่ใหญ่โตมาก แล้วก็ความจริงเนี่ยเขามีพลังทำลายล้างสูงกว่าดาร์กมาสเตอร์คนอื่นๆเลยนะฮะ แต่สุดท้ายเขาก็โดนวอร์ greymon กำจัดด้วยกรงเล็บดากอนคิลเลอร์ในที่สุดนะฮะ มากันที่ตัวที่ 4 นะฮะ คนสุดท้ายของ Dark Master เขาคือ ปีเอมอนหัวหน้าของเหล่า Dark Master ผู้ปกครองแห่ง Nightmare Soldier หรือผู้ปกครองแห่งความมืด เขาเป็นดิจิมอนที่ขี้เล่นแล้วก็เจ้าเล่ห์มากๆเลย ชอบใช้แผนการโดยการแกล้งเหล่าเด็กผู้ถูกเลือก โดยการสาปให้แต่ละคนเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตา แต่สุดท้ายปีเอมอนก็ประมาทดันปล่อยทาเครุหนีไปได้นะฮะ สุดท้ายปาตามอนก็พัฒนาเป็นโฮลี่แองเจลมอนได้สำเร็จ เจ๊แกจากตอนแรกที่มีบทบาทเท่ๆนะฮะ ก็โดนโฮลี่แองเจลมอนเนี่ยใช้ท่าเฮเวนเกตเปิดประตูสู่สวรรค์ส่งแกไปสวรรค์แบบงงๆเลยนะฮะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปประวัติสั้นๆของ Dark Master ในวันนี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ